สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้ลุงอ่ำไม่ได้อยู่ที่สวนแล้วนะครับแต่ลุงอ่ำก็ยังมีคลิป ให้ผู้ที่สนใจได้รับชมตอนนี้ลุงอ่ำไม่ได้ออกทุกวันพุธแล้วนะครับออกพุธเว้นพุธนะครับสำหรับพุธนี้นะครับตามไปดูลุงอ่ำนะครับว่าลุงอ่ำจะพาไปดูตัวยาที่มีชื่อว่าอะไรตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำจะพาไปดูตัวยาที่มีชื่อว่าโกฐอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือโกฐสอ เรามาดูลักษณะเด่นของโกฐสอกันนะครับโกฐสอนี่จะมี2แบบนะครับแบบที่เห็นอยู่นี่นะครับเขาหั่นมาเขาหั่นบางๆแต่ถ้าไม่หั่นนะครับถ้าไม่หั่นนะครับเป็นรูปทั้งแท่งเลยเนี่ยรูปร่างมันจะเหมือนสักกระเบือเลยนะครับสักกระเบือที่เราใช้ตำน้ำพริกตำส้มตำกันเนี่ยนะครับแต่นี้คำว่าสอนะครับแปลว่าขาวบอกว่าสอนี่เป็นภาษาเขมรแปลว่าขาวฉะนั้นเนื้อของโกฐสอนะครับก็จะเป็นสีขาวๆอย่าลืมนะครับรูปร่างเหมือนซาก สีจะขาวนี่คือลักษณะเด่นของโกฐสอเรามาดูสรรพคุณของเจ้าโกฐสอกันนะครับ ตามตำรากล่าวไว้ว่าโกฐสอเนี่ยมีสรรพคุณสามารถใช้แก้ไข้แก้ไอแก้หืดได้ เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับส่วนเวลาเราจะไปใช้เราต้องมีความรู้ก่อนถึงจะนำไปใช้ได้นี่คือสรรพคุณของโกฐสอ ในพุธนี้นะครับลุงอ่ำต้องลาไปก่อนนะครับพบกับ ลุงอ่ำได้ใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงอ่ำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงนะครับพุธนี้ลุงสวัสดีครับ